อยากให้ฝากขอบคุณ บริษัทมือเศรษฐกิจพอเพียงที่นำแมส มามอบให้วันนี้นะครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ จะมามอบแม็ก ทางชุมชนเราก็ขอขอบคุณนะคะที่นำของป้องกันอันนี้มาให้กับชุมชนของกลุ่มนิเวศ ที่หมู่บ้าน เพราะหมู่บ้านนี้มันใหญ่มากนะคะก็ต้องดูแลแล้วก็ต้องประกาศช่วยเหลือกันทุกครั้งนะคะ
เรารู้สึกยังไงบ้างครับกับชุมชนนี้ครับท่าน
รู้สึกดีครับร่มรื่นได้เจอพวก คุณพี่พวกคุณอาคุณลุงดีใจครับที่ได้มา ครับ
วันนี้นี่นำมามอบให้กี่ชิ้นครับผม
หน้ากากผ้าจำนวน 2,500 ชิ้นครับ
แล้ว ต่อไปเนี่ยเราจะมีการขยายวงไปทาง ชุมชนไหนเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อมีอยู่ตลอดครับเพราะตอนนี้เราก็ทางบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงก็ตั้งใจว่าเราจะ ทุกสัปดาห์เนี่ยโดย SkyMed NewGen เนี่ยแล้วก็จะหาพื้นที่ชุมชนที่มีอัตราเสี่ยงสูงที่โรคยังแพร่ระบาดอยู่ก็จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับโดยการแจก หน้ากากอนามัยนะครับเพื่อเป็นการ ป้องกัน ในชุมชนนะครับ
ในนามของ หมู่บ้านเอื้ออาทรบึงกุ่มนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่วันนี้ท่านได้มอบหน้ากากอนามัยให้กับเรานะครับจำนวน 2,500 ชิ้นนะครับ ให้กับชุมชนเอื้ออาทรของเรานะครับ ก็ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นประโยชน์กับชุมชนของเรานะครับ ก็ต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ที่เห็นความสำคัญของชุมชนเราครับ
พอมาถึงที่ โครงการบ้านเอื้ออาทรของบึงกลุ่มเนี้ยแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับในความเป็นอยู่ของเขาหรือว่าบ้าน
อืมก็ได้เห็นว่าที่นี่ก็มี ห้องเยอะนะคะ เป็นมีจำนวน 5,000 กว่าห้อง แล้วก็รวมทั้งมีประชากร 20,000 กว่าคน ก็คิดว่ายินดีมากเลยที่ได้มาในวันนี้นะคะ เพราะคิดว่าหน้ากากอนามัยเป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องการ เพราะทราบว่าที่นี่คือขาดแคลนหน้ากากอนามัยอะค่ะ ก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาในวันนี้ค่ะ
อยากให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ที่กำลังตกอยู่ในภาวะสถานการณ์โควิดนี้นะครับ
ค่ะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ก็ระวังตัวระมัดระวังตัว แล้วก็ปฏิบัติ ตัวนะคะ ให้ระมัดระวังให้ดีอะค่ะ ก็เช่นว่าทุกคนก็ควรจะต้องสวมหน้ากากอนามัยรวมทั้งมีการล้างมือบ่อยๆนะคะ หลีกเลี่ยงที่ชุมชนค่ะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยู่ในบ้านไม่ต้องออกไปไหน แล้วก็ถ้าเป็นก็คืออยากจะให้ฉีดวัคซีนกันทุกท่านนะคะค่ะ เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยอะค่ะ